อันนี้อะไรมันเนี่ย ฮะ เนี่ยทำ
ลูกกุ้งพญาอิน
มันเอามาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ไต่ เป็นตัวนั่นน่ะ
อ๋อ ไอตัวนั้นนะที่ตั้ม
อืม
ไอตัวที่เราคาดเห็นใช่ไหมล่ะ มันอยู่ในรูนี้นะครับ เราได้พบเจอมาแล้ว เดี๋ยวมันกำลังจะออกมา
กัดไม้ไง
กัดไม้แล้วครับเห็นนะครับมาแล้วมาแล้ว ตัวมันออกมาแล้วครับ ได้กิน ได้กินกัดไม้ดึงดึงดึงระวังฟันหัก
ไม่หักละ
สู้สู้สู้โอ้โหแล้ว
เอามือแย่ก็ไม่ได้
มันสู้นะครับมันสู้ หันหลัง หันหลังยัง
ยัง มันถอยตูดเข้าม้วนหัวออกนะ
ออกมาสิครับ
<laughs> จับได้เปล่า
ไม่มีแซงเลย ไม่ได้เอาไปใช่มาเนาะ ฮะ
<laughs> ยอมออก
ไม่ยอมออกนะครับขนาดนี้
จับคอมันออกมาได้ป่ะ เอามือ เอามือกดหัวลงแล้วก็จับคอออกมา
จับมับได้แล้วครับ ดินดินดิน มีสู้ครับมีสู้ สู้เล็กน้อยถึงปานกลาง
วิ่งออกมาแล้ว <laughs> จะเข้ารูอีกจับ
เอาไหมเอาไหมมาเอาเสียมมาเสียมมาตามมาเสียมไหมครับ
เอาถังมา
ถังนี้
ดึงออกมาแล้วมืออีกการนึงจับตรงตรงหัวดิตั้ม จับตรงหัว
โอ้โห นี่ครับ พญาตุน เฮ้ยดูดิ ดูดิตัวผู้ตัวเมียนะ คูคูครับคู เขาคู ครับตอนนี้เราจะดูครับว่าเป็นเพศผู้หรือเพศเมียนะฮะ
ตัวเมีย
ขอชมหน่อยครับ โอ้โหครับตุ่นเพศเมียนะครับอ่าละเรียบร้อยครับ
ตามลองล้วงเข้าไปอีกดิมีว่า เผื่อมันมีลูก
คู่ใหญ่นะครับคู่ใหญ่
เผื่อมันมีลูก
เดี๋ยวเราได้ดูกันนี่นะครับไม่รู้ว่าข้างในนี้จะมีลูกมันหรือเปล่านะ เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปอยู่กับเพื่อนนะครับ
หมดละ
ฟันเรื่องเลยไม่ได้แปลงด้วยฟันนะเดี๋ยว
ตันละ
เดี๋ยวจับตุ่นแปลงฟันนะครับฟันเรื่อง เอาครับเอาเอาเอาลากนี่นี่นี่เอาลากหมายนะครับลากหมายเรื่องเรื่องนี้ เนี่ยลากหมายเรื่องเรื่องเนี้ยมันกินอยู่นะครับเอาให้มันกินก่อน
ตรงไหนที่ตะกี้ตรงนั้นอ่ะ
นี่นะกดเอาไปไหมเนี่ย
ใช่นี่สับไปแล้วเนี่ย
ป้าดนะกูเบี่ยงไปไหมนะ
ไม่ที่มันตะกินค้างไว้นะ
อ๋อโดนกบไปหมดแล้วครับ กบหมดเลย ดูวะ
นั่นน่ะอยู่ตรงนั้นนั่นเนี่ย
เราหาเราขนาดนี้
นี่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 
ได้หาอาหารเก้านะนี่ไง
เขาเรียกว่ามุ้งมันนี่นี่นี่
เออนี่อันนี้
พวกรากไม้อะไรเนี่ย
มุ้งนะครับรากไม้มัน
ขี้หญ้าอะไรเนี่ย
ของกินมันครับ
หรือรังมันน่ะ
อ๋อ
เนี่ย
เอาอันนี้นะเอานี้ให้มันกินเนาะ
อ่าโอเค
ไป
เดี๋ยว
โอเคครับ
เรียบร้อย
ที่บ้าน
เรียบร้อยนะครับ นี่เราก็ได้เดินทางกลับ